รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ โรงเรียนวังตะกูราษฎร์อุทิศ ตั้งอยู่ที่ตำบลวังตะกู อำเภอบางมูลนาก จังหวัดพิจิตร เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2499 โดยกระทรวงศึกษาธิการอนุมัติให้เปิดทำการเรียนการสอน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จำนวน 1 ห้องเรียน มีครู 1 คน คือ ครูจรัญสอนทอง ปีพุทธศักราช 2500 สร้างอาคารไม้จำนวน 3 ห้องเรียน บริเวณวัดวังตะกู โดยได้รับการอุปถัมภ์จากหลวงพ่อเขียนธรรมลักขิโต กำหนดให้ชื่อโรงเรียนว่า โรงเรียนมัธยมสามัญบางมูลนาก โดยมีนายปรังศิลาพันธ์ เป็นครูใหญ่คนแรก ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อโรงเรียนใหม่ว่า โรงเรียนประถมศึกษาตอนปลายวังตะกู ปีพุทธศักราช 2519 เปลี่ยนจากโรงเรียนประถมศึกษา เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาประจำตำบล โดยได้รับความร่วมมือจากพ่อค้าประชาชน และข้าราชการในชุมชนและตำบลใกล้เคียง ช่วยกันบริจาคเงินซื้อที่ดินให้กับโรงเรียนจำนวน 35 ไร่ และใช้ชื่อโรงเรียนว่า โรงเรียนวังตะกูราษฎร์อุทิศ สังกัดกองการมัธยมศึกษา กรมสามัญศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ปีพุทธศักราช 2521 ได้รับงบประมาณจากกรมสามัญศึกษา ก่อสร้างอาคารเรียนชั่วคราว และสร้างอาคารเรียนถาวร จำนวน 8 ห้องเรียน และย้ายสถานที่เรียนจากอาคารเรียนหลังเก่า มาเรียนอาคารเรียนหลังใหม่ เมื่อวันที่ 23 มีนาคม พุทธศักราช 2 ปีพุทธศักราช 2537 โรงเรียนได้รับการ อนุญาตให้เปิดรับนักเรียนระดับมัธยมศึกษาปีที่ 4 จำนวน 2 ห้องเรียน ปีพุทธศักราช 2539 ก่อสร้างอาคารเรียนหลังใหม่ จำนวน 16 ห้องเรียน และได้รับงบประมาณก่อสร้างถนนเข้าโรงเรียน และทอดผ้าป่าสร้างห้องสมุดกาญจนาภิเษก ขนาด 4 ห้องเรียน ปีพุทธศักราช 2543 ได้รับงบประมาณก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์ ปีพุทธศักราช 2549 ได้รับการประเมินรับรองผ่านการเป็นโรงเรียนต้นแบบโรงเรียนในฝัน ตามโครงการ1อำเภอ1โรงเรียนในฝัน ปีพุทธศักราช 2551 ผ่านการประเมินคุณภาพ ภายนอกสถานศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานรอบ 2 โดยสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา ปีพุทธศักราช 2552 ได้รับการคัดเลือกเป็นศูนย์พัฒนาการเรียนการสอนโรงเรียนในฝัน ศูนย์แม่ข่ายจังหวัดพิจิตร กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ โดยสำนักพัฒนานวัตกรรมการจัดการศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ปีพุทธศักราช 2556 ผ่านการประเมินคุณภาพภายนอกสถานศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานรอบ 3 โดยสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา เมื่อวันที่ 24 ธันวาคม พุทธศักราช 2556 วิสัยทัศน์ของโรงเรียนคือ เปี่ยมคุณธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง เพียรพัฒนาคุณภาพ สู่มาตรฐานสากล ภายในปี 2558 พันธกิจของโรงเรียนมีดังนี้ คือ
มีปัญหา จะอยากดี
อัตลักษณ์ของโรงเรียน คือ
มีความหวัง การศึกษา คือพลัง ชุบชี
ข้าราชการครูและบุคลากรในโรงเรียน ปีการศึกษา 2557 ซึ่งมีนายสมชายยอดเพชร ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน และมีข้าราชการครู 21 คน พนักงานราชการ 1 คน ครูภาษาต่างประเทศ 1 คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการเรียนร่วม1คน นักศึกษาฝึกประสบการณ์สอน1คน นักการภารโรง2คน เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย1คน และมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 331 คน โรงเรียนมีกิจกรรมที่สำคัญดังต่อไปนี้
สามคุณธรรมนำไทยนำประเทศไปสู่วันพรุ่งนี้ ท่องเอาไว้ในใจทุกนาทีซื่อสัตย์สามัคคี มีวินัย ซื่อสัตย์คือความซื่อตรงไม่คดไม่โกงไม่ว่าทางใด มุ่งมั่นทำด้วยความจริงใจไม่อยากจะติกับใคร ไม่หลอกลวงกัน สามัคคีคือยอมรับความแตกต่างมุ่งสู่หนทางสมานฉันท์ ร่วมด้วยช่วยเหลือเกื้อกูลกันให้ทุกงานสำเร็จได้ด้วยดี เยาวชนทุกคนรวมพลังเราคือความหวังของแผ่นดินนี้ คิดดีสำนึกดีทำดี คิดดีสำนึกดีทำดีประเทศไทยจะมีแต่พัฒนา เยาวชนทุกคนรวมพลังเราคือความหวังของแผ่นดินนี้ คิดดีสำนึกดีทำดี คิดดีสำนึกดีทำดีประเทศไทยจะมีแต่พัฒนา มีวินัยคือไม่ล้ำเส้น ยึดถือกฎเกณฑ์อยู่ทุกเวลา ทุกสังคมต้องมีกติกา เราต้องรักษาและก้าวเดินตาม ซื่อสัตย์สามัคคีมีวินัยเพื่อสังคมไทยรุ่งเรืองทุกยามอยากจะเห็นบ้านเรางดงามยึดถือคุณธรรมสามข้อให้ดี สามคุณธรรมนำไทยนำประเทศไปสู่วันพรุ่งนี้ ท่องเอาไว้ในใจทุกนาทีซื่อสัตย์สามัคคี มีวินัย สามคุณธรรมนำไทยนำประเทศไปสู่วันพรุ่งนี้ ท่องเอาไว้ในใจทุกนาทีซื่อสัตย์สามัคคี มีวินัย สามคุณธรรมนำไทยนำประเทศไปสู่วันพรุ่งนี้ ท่องเอาไว้ในใจทุกนาทีซื่อสัตย์สามัคคี มีวินัย